สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาพบกับ Ninalikhe อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็
Tower, den ganzen Verkehr von Landebahn 19 umleiten.
Verstanden. Leite zu Landebahn 11 um. Frachter 4019. Wir haben einen Treibstoffbrand auf Landebahn 19. Kursänderung für Landung auf Landebahn 11. Bestätigen.
Hey, wieso ist hier zu?
Bestätigt. Anflug Landebahn 11. Okay, jetzt du.
Okay. Hackermodul platziert. Kalibriere die Dead-Zielerfassung neu.
Na super.
Dead manuelle Überbrückung. Bitte Ziel wählen. Eingabe bestätigt. Zielparameter akzeptiert.
Tower, wir werden anvisiert. Wir sind Verbündete des NRC. Hier sieht alles gut aus. Mögliche Fehlfunktion bei euch? Jetzt schießen!
Feuere!
Dead greift Ziel an. Feuer.
Oh, Scheiße. Runter!
โอเคนะคะ ก็มาต่อกันเลยเนาะ โหยอมรับเลยอะ่ะ คีย์แปลไม่เก่งนะ ไม่ขอลงคำแปลข้างล่างแล้วกันเนาะ เล่นเลยแล้วกัน อันนี้ตัวเกมเป็นผู้หญิงนะคะ
Taylor,
คีย์ ก็ไปอ่านเนื้อเรื่อง
Ablenkung läuft,
มานะคะว่าตัวเกมเป็นผู้ชายเนี่ยมันมีการทะเลาะกันเพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ
Vogel am Boden.
คือรักผู้หญิงคนเดียวกันนั่นเอง
Okay,
แล้วก็จะ ฆ่ากันเองนะคะ
sehen uns beim Treffpunkt.
คีเลยเล่นเป็นผู้หญิง แล้วก็อยากรู้ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ ว่าจะ แย่งผู้ชายคนเดียวกันหรือเปล่าเนาะ
Während Sie den Absturz klären, sollten wir in diesen Uniformen vorbei können.
มันทำให้ คิดว่าจะทำไงดีต่อไปอ่ะเนาะ
Solange wir mit niemandem reden müssen?
โอเคมา เล่นกันเลยนะคะ
Dann halt einfach die Klappe.
โอ้โหถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้ย
Die Sicherheitsstation liegt auf dem Weg,
เดี๋ยวไปเอา ไอ้นี่แป๊บหนึ่ง
in den Tunneln. Dort können wir den genauen Standort des Ministers bestimmen.
โอเค ได้อะไรอ่ะ ต้องหยิบขึ้น
Köpfe und Waffen runter.
มานะก็เป็นของที่ สะสมเนาะ
Bleibt cool, bis wir ihn haben.
เราไปต่อกันเลยนะ โอ้โห พังทั้งเมือง
Ich folge dir.
ฉันจะตามคุณ เฮดริกนะคะ ข้างหน้า โอ้ย รถมา โห วิ่งอย่างเดียวอ่ะ
Kopf unten halten.
ยังไงนะ ก็ต่อเลยเนาะ เจอ ให้เฮดริกจัดการแล้วกัน นั่นไงว่าแล้ว ยอมรับ ดีนะที่มีตัวรองจัดการหมดเลยอะ ตัวเอกของเรานี่เป็นผู้หญิงนะ ไม่เก่งเท่าไหร่นะ คีเพิ่งลองเล่นนะคะ แต่ก็ชอบเกมที่ Echo Shot มาก ก็จะลองดูว่าสนุกไหม ชอบไปตรงเนื้อเรื่องเท่านั้นแหละ แต่ตอนจบของเกมเนี่ยนะ รู้สึกว่ามันจะหลอนนิดนึงนะ คือเหมือนกับ ได้ ยาอะไรมานะที่ทำให้ ปฏิกิริยาของร่างกายเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะคะแล้วเขาก็หลอนตลอดเวลาเลยอะ คือไม่ชอบตอนจบเท่าไหร่นะคะ ก็ไปอ่านมานะยังไม่เล่นเลยเนี่ยจริงๆเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยพอ
Taylor, sind an der Sicherheitsstation. Werden Sie kontrollieren.
ไทเลอร์
Verstanden, Hendricks.
จัดการ ก็คือคีย์เล่นครั้งแรกนะคะยังไม่รู้ ว่า
Los, tun wir's.
เนี่ยเนาะเดี๋ยวเรามา ดูกันแล้วกัน
Nein, trink du es besser.
เพิ่งเล่นได้แพท2เองเนาะ โอ้โหแฮร์ริกของเรา อีตานี่นี่ยอม เก่งจริง
Deaktiviere die Alarmsysteme auf dieser Ebene.
เก็บไอ้นี่ แป๊บ
Finde den Minister.
ต้อง active ไอ้นี่นะคะ คอมพิวเตอร์ของเรา โอเคมันเป็น กล้องวงจรปิดนะคะ ไทเลอร์
Taylor,
สแกน
scanne nach Paket.
ภาพสิ ลองให้ ดูหน้าตาก่อน
Warte auf die Gesichtserkennung.
โอ้โห
Weitere Geiseln.
เราคิด ว่า minister คนเดียวที่ถูกจับมานะ
Ich dachte, es wäre nur der Minister.
Ich auch.
โหน่าสงสาร
Arme Schweine. Das NRC ist für seine Brutalität bekannt.
เราต้องหาต่อไปนะคะ ต้องหานายกรัฐมนตรีของ อียิปต์นะไทเลอร์
Taylor.
รู้ไหม
Wusstest du von den anderen Gefangenen?
Der Minister hat oberste Priorität.
เข้าใจรับทราบ
Verstanden. Überprüf den nächsten.
ใช่คนนี้ป่ะไม่ใช่
Lassen wir sie zur Folter zurück?
Wir haben unsere Befehle.
เรา ปล่อยทุกคนไหม เรามีคำสั่งมาเท่านั้น ไม่ใช่คนนี้
Kein Treffer.
โอ้โหท่าทางจะโหดมาก นี่เลยใช่คนนี้ใช่ไหม ใช่เขานั่นแหละ
Das ist er, der Minister.
รัฐมนตรี โอ้โหเฮ้ยแม่งต่อย ลาดน้ำแล้วโอ้โหเฮ้ย เขาคงจะโดนจัดการอะ
Er wird verlegt.
เราต้องรู้ให้ ได้ว่าเขา
Wir müssen rauskriegen, wo sie ihn hinbringen.
จับเขาไปห้องไหน โอ เคถูกจับ โอเค เรียบร้อย
Bingo. Volltreffer. Sind unterwegs.
บอกด้วยเวลาเท่าไหร่2 นาที
2 Minuten.
2 Minuten. Ich stoppe dich.
ไอ้บ้านั่น
Der Mistkerl war nie witzig.
รู้สึกจะมีเหตุผลส่วนตัวนะแน่นอน
Du klingst wie die Stimme der Erfahrung persönlich.
Glaub mir, die bin ich.
รู้สึกว่าเขาจะไม่ถูกกันนะคะ ไม่รู้ใครเหมือนกันเดี๋ยว นี่มาจัดการ ไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวก่อนปะโถเอ้ยไอ้นี่ก็ไปไหนเอ้ยระเบิดตบแป๊บเดี๋ยวตาย เรียบร้อย เมื่อกี้แฮร์ริกไม่เห็นจะช่วยเลยโอ้โหจริงๆเลย นี่ เรียบร้อยจะไปไหนมีแค่เราสองคนนะภารกิจนี้ ตอนนี้จัดการให้เรียบร้อยไปก่อน ที่ไหนมีอีกไหมนี่มา ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยแค่นี้ก็แย่แล้วยังจะบอกไม่เยอะอีก ข้างบนนู่นจัดการ มาเรียบร้อยมีใครบ้าง
Schütze, oben! Am Wickel.
โอ้โห อันนี้คลีเล่น มานูเอลนะคะแบบว่าโอ้โหแบบ มา เรียบร้อย โหหน้าแดงข้างล่างเยอะเลยอะ โอ้โห มองไม่ค่อยเห็นเลยแต่ยิงไปเลยนี่มา เสร็จเรียบร้อยมีอีกหรือเปล่าอยู่ข้างล่างนะ โอ้โห นี่ ยังอยู่เอาขอโทษเฮดริก มันยืนบังทำไมเนี่ย โอเค ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วนะ ตามฉันมา
Zellenblock voraus.
อยู่ข้างบนนี่
Mir nach.
ต้องเปิดประตูนี่อ๋อ ฉันกันไว้
Ich gehe vor. Du brichst da ein.
แกเปิดประตูสิ โอ้โห ถึงละ อันนี้มันห้อง เอาไม่ใช่ห้องนั้น ห้องสแกนภาพนะ มีอยู่สองคน
Verhörer mit dem Rücken zur Tür. Zwei Wachen vor.
รู้สึกจะไม่ถูกสงสัย
Nicht aufmerksam.
โอเค รอสัญญาณ 1 2 3โอ้โห
Auf mein Zeichen. 3, 2, los!
ฉันมารับคุณ ทำทุกอย่างที่ผมสั่ง
Wir holen Sie hier raus.
แล้วคนอื่นล่ะ
Tun Sie, was ich sage, dann schaffen Sie es.
เราไม่มีเวลาแต่คาลีนเป็นคนของฉันนะ
Was ist mit Khalil und den anderen?
Sorry, keine Zeit.
Khalil war ein Held des Kairo-Aufstands. Sie wissen, wie wertvoll er für Ihre Propaganda ist.
โอ เคคือต้องการช่วยอีกคนนึงนะ โอ เค เราไปกันได้แล้ว
Sie wollen ein Exempel statuieren.
Fuck!
โหต้อง ปล่อยพวกที่โดนจับให้หมดนะ
Okay, gehen wir.
เปิดประตูสิ
Das ist er.
คือรัฐมนตรี ต้องการให้ช่วย
Öffne die Tür, gebe Deckung.
คน ของเขานะคะ คนหนึ่งชื่ออะไรไม่รู้เนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเปิด ฉันจะตัดเชือกที่มือเขา แล้วปล่อยเขาลงมาเฮ้ย
Ich schneide den armen Kerl ab.
เจออะไรหรือเปล่าเนี่ย โอ้ รัฐมนตรี แครี เฮดลิช
Minister Khalil.
คุณต่อสู้ได้ไหม
Hendricks.
แน่นอน
Können Sie kämpfen, Khalil?
โอเคหาปืนที่
Immer.
ตู้นั่นแล้วเราไปกัน
Wir nehmen eine Waffe aus dem Schrank da vorne und programmieren sie auf die Biometrie.
โอเค ทุกอย่างเตรียมตัวพร้อม
Klingt, als wären sie uns auf den Fersen. Los! Taylor, Paket plus 1, gesichert und unterwegs.
ไทเล่ ฉันช่วยอีกคนนึง ภารกิจของคุณแค่ช่วยรัฐมนตรีคนเดียว นะ
Sein Name ist Lieutenant Khalil.
ฉันต้องช่วยเขา เขาชื่อ
Schon mal gehört?
เทลี่
Wir sehen uns oben.
โอ้โห ต้องช่วย
Das Depot da vorne ist schwer bewacht.
<coughs> เรียบร้อย
Macht euch bereit.
ก็คือต้องช่วยคนของ รัฐมนตรีอีกคนนึงนะ คือไทลี่บอกว่าให้ช่วยแค่คนเดียวเนาะ แต่ก็เอาออกมาแล้วอะนะ รวมแล้วตอนนี้เรามี4คนนะ จัดการ โอ้โห ไคลี่ ชื่ออะไรนะ ชื่อไทลี่หรือไคลี่ โอเค จะมายืนบังทำไมเนี่ยแฮร์ริก ไอ้นี่นะ โทษที แหมกันซีนหมดเลยเนี่ย อยู่ข้างหน้าเนี่ย มา จะไปไหน มาเลย หุ้ยชุดสวยว่ะ เฮ้ย โอ้ย มา ทำไมเยอะจังวะเนี่ย โอ้โห ไม่ช่วยเลยเหรอแฮตริก ยิงอยู่คนเดียวเนี่ย มีอีกไหม โอ้โห เดี๋ยวบังแป๊บ โอ้ย นี่ไง โอ้โห มีผู้หญิงด้วยแฮะ เรียบร้อย ขอบังแป๊บ เฮดริกจะมาอยู่ข้างหน้าฉันทำไมเนี่ย โอ้ย โอ้โห เยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยว ขอ headshot แป๊บหนึ่ง ข้างบนในลิฟต์ก็มี อุ้ยระเบิด เดี๋ยว โอ้โห ไม่เก่งเรื่องโยน ระเบิดคืนเลยนะเนี่ย โอ้โห หน้าแดงเลย หน้าเทา เฮ้ย หลบแป๊บหนึ่ง หลบ โอ้ย ปะโถเอ้ย ใครวะ ขึ้นข้างบนแล้วกัน นี่ อยู่นี่ อ๋อ ผู้หญิงด้วย จะไปไหนคะเจ๊ มาให้จัดการซะ เอายังอยู่อีก นี่
Rein in den Aufzug. Er bringt uns hoch zum Hangar.
โอเค หมดแล้วใช่ไหม ไปไหนเนี่ย ต้องขึ้นลิฟต์ใช่ไหม เฮ้ย แล้วไม่เห็นมีที่กดเลย อ๋อ เราต้องรอคนอื่นก่อนเนาะ เฮ้ย มาสทิ้งดิ ให้คอยไหนไม่เห็นมีเลย ก็มันหมดแล้วนี่ แต่ดนตรียังอยู่นะ พูดถึงอะ หมดแล้วนะ โอ้มีปืนสั้นด้วยเราเนาะ คือที่ถนัดที่สุดก็คือ sniper นะ คีชอบที่สุดคือไอ้นี่แหละ แต่ปืนสั้นนี่ คือเกมนี้มันต้องมีการอัปเดตไอ้นี่ด้วยนะ ปืน แต่ว่าพูดถึงมันไม่เหมือนเกมเก่านะคะ ที่สามารถเก็บ ปืนที่ไหนก็ได้ อันนี้มันจะมี กล่องเก็บกระสุนให้เราเฉพาะ โอเคเราไปกันได้แล้ว แหมกำลังจะสำรวจซะหน่อย จริงๆเลยนะ โอเคไปเลย ขึ้นลิฟต์เลย โอเค โอ้โห ทิ้งอาวุธซะ เดี๋ยวนี้เลย เสียใจครับ เชื่อฉันสิ นั่นไง ไม่มีทางหรอก แสดงว่าพวกของเรามานะคะ
Runter damit!
โอ้โห
Sofort! Dann wären wir tot.
เร็วๆดิลิฟ อ่ะ
Glaubt mir. Wir sind tot, wenn nicht.
อุ้ย พวกของเรานี่หว่า ไทเลอร์นะ อ๋อ นี่ไงไทเลอร์ เป็นยังไง โอเค แล้วจอห์นเป็นไงบ้าง
Deine imaginäre Uhr geht vor.
มันผ่านไปแล้ว
Schön, dich zu sehen, Jacob.
เสียดายจังเลย
Gleichfalls, John.
เด็กใหม่ของเธอเหรอ
Verändert.
ดูแลให้ดีแล้วกัน
Wie geht's Rachel?
ไม่ต้องมาล้อเล่นเลย มันไม่สนุกหรอกนะ
Schade.
โอเค
Frisches Blut?
ใครช่วยจัดการเป็นพี่เลี้ยงให้หน่อยสิ โอเค คีต้องขอจบก่อนนะคะ เจอกัน part หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Bereit zur Extraktion?
Sprengsätze klar.
Okay, wir können los. Bereit in 10. Diaz, du spielst den Babysitter. Los geht's. Folgt mir.